สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เมื่อคืนนะคะฝนตกทั้งคืนนะคะแม่ดาก็เป็นห่วงว่าปลาแม่ดาจะไปหมดไหมนะคะปลาที่แม่ดาเอามาซื้อมา200นะคะเอามาไว้ในแปลงนานะ1 2 3 4เอาไว้4แปลงนะคะ แต่ทางนี้มันจะไหลลงไปนู่นค่ะ มันจะไหลลงไปสู่สระบัวนะคะอันนี้ แต่ว่า3-4แปลง3-4แปลงทางด้านโน้นนะมันจะลงไปในสระป้านะอันนั้นไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันลงก็ไปรวมกันอยู่ที่สระป้าตอนหน้าแล้งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะคะ ว่าปลาเราจะหนีออกไปทางไหนได้บ้างนะคะ เราต้องมาดูนะ
ไม่เอาอันนี้มาลองไหม
ฮะนี่ไงเอาผ้าแย้งเขียว
เออถ้าแย้งเขียว
เออ
ถ้าแย้งเขียวมาดักมันไว้
เออ
ไม่มันไป
โห
ซื้อปลามาปล่อย
ว้าว FC นี่มันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
สวัสดีพี่นิยมค่ะพี่จินดาวันสวัสดีค่ะพี่โสภาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลองยกดูนะ
คุณเคเคสวัสดีจ้า นี่นะคะ
ทำไมมันเห็นไหมเนี่ย เออ อุ้ยมีปูด้วย โอ้ ปลาทั้งนั้นเลยนะ FC
เจอหญิงปริศนาอยู่ที่ทุ่งนากำลังก้มลงเลย หาอะไรอยู่
ปล่อยปูก่อน เพราะปูมันจะมากินปลา
ไป หาแม่เจ้าไปนุ่น
ปูมันจะมากินปลานะคะ
ก้มลงเลยไปดูสิ
ก็เลยต้องปล่อยปูก่อน
ไปเร็ว
ไหนมันออกไปทางไหนได้บ้างโอ้
ไปเร็วไปเร็วแม่เจ้าเจออะไรนั่น
ปูไปเลยเจ้าปูมันมาดักกินปลาใน FC เอ้ยนี่ ปล่อยมันไป ปล่อยมันลงไป โอ้ โหปลาทั้งนั้นเลยนี่ เพราะปลามันจะต้อง มันกลัวน้ำแห้ง โอ้มีปูด้วย
สวัสดีป้าตุ้ยภูเรือค่ะป้าตุ้ยคุณนำสการบัวรอสวัสดีค่ะ คุณวันค่ะ
อุ้ยปลามันก็รอดออกมาได้อยู่นะ ไปปู ไปเลยปูเอ้ย โหนี่ถ้าเราตรงปลานะ FC เอ้ย นี่ฝูงปลาทั้งนั้นเลย เอาสวิงมาตรงเอาเนาะ เอามือตักเอายังได้เลยมั้งนี่ เพราะว่ามันเตรียมตัวจะลงอยู่แล้วนี่ เตรียมตัวจะลงอยู่แล้วว้าวเยอะจังเลย
อะไรคือวาง
<laughs>
อะไร
กันดีๆก่อนนะ
เจออะไรเจออะไร
ฮะ
เจอปูเจอ
เจอปูนี่ตั้งหลายตัว
เจอปูเจอปู
เออ นี่
คุณตาสวัสดีค่ะคุณตาคุณสวัสดีค่ะเริ่ม
ปู โอ้โหนี่มันหาทางลงเราต้องปิดก่อน อ้าวมาช่วยจกดินมา ช่วยจกดินเอาปูไปหนีบไหม เอาปูไปหนีบไอ้นี่เอาปูไปหนีบหูไหม
ตีละครั้งแล้วโมง
โอ้เสียมก็เอามาอยู่เนาะ
เป็น
ปิดไว้นะคะ FC
ปิดน้ำค่ะ
ปิดน้ำปิดน้ำ
ปล่อย ไม่งั้นปลาก็จะไปหมด
โอ้โหโอ้ยนี่เจอตัวใหญ่เลย ปลาโอ้ยมันรอดออกมาได้ตรงนี้เนาะ โอ้ย อุตส่าห์ปิดอยู่ยังรอดออกมาได้
สวัสดีจ้าคุณป้าสวัสดี FC บ้าน
เสียมก็มีเนาะจะเอามือจกทำไมล่ะโอ้ยเนาะคนเอ้ย เสียมก็มียังเอามือจกอยู่ได้ โอ้ปลาเราตัวใหญ่แล้วนะนี่ ไม่คือปิดไว้ไง ปิดไว้
พี่โนรา
เดี๋ยวมันรอดไปได้
แล้วดูแลสุขภาพด้วยค่ะฝนตกทุกวันเลยใช่ค่ะฝนตกทุกวันค่ะ
เออมันกระโดดออกได้ไหมเปล่าเนี่ย มันกระโดดออกได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลงมา อาดนะ ไป ไปดูอีกตรงนู้นนะ สายนั้นมาค่ะ เราจะต้องกั้นปลาไม่งั้นปลาเราจะไปหมด ตกกำลังลงไปหมดเลยปลาเรานี่เราเอาใหญ่ๆดีกว่า อันนั้นมันเล็กไป
จะขังปลาหรือว่าจะเอาปลาไป
ค่อยก็จะปิดปลาไว้ไง
อ๋อจะปิดปลาไว้ให้อยู่นานใช่ไหม
เออเดี๋ยวพอตอนเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็น้ำแห้งเราค่อยเอาลงไป
โอเค นี่คืออะไรคุณแฟน
แง่งขาดก็แง่งนี่ กั้นปลาเพราะว่ามันเล็กไปอันเก่าอ่ะ คอยตกใจกระโดดขึ้นต้นไม้
ที่มาก่อนได้เลย อยากมาเปิดข้าวมาก่อนได้เลย
โอ้ยนี่ไง ผ้าแย้งมันสั้นไปนะทีมันสั้นไปแล้วน้ำมันก็ล้นปลาก็ไปหมดแล้วเอ้ย เออเราต้องกั้นมาแบบนี้เลย
แต่นะ
เฮ้ย
ข้าวตั้งท้องแล้วแล้วคนที่ทำให้เขาท้องอยู่ไหน
ท้องแล้วจ้า อ๋อไม่รู้ค่ะ ท้องไม่มีพ่อ
ท้องไม่มีโซ่โซ่เลย เออจะไม่มีอะไร เออแล้วก็มีท้องเลยใครทำให้ท้อง เออ ใครที่ท้องเนี่ย เดี๋ยวเอาไป ไม่ยากที่ไม่เสียเลยว่ายากที่สุดในนี้ก็มันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ที่จะมารู้สึกแอนทำให้กำลัง ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ฮะ
เป็นอะไรอีก
ฮะ เออ
ดีไม่ได้ใส่มือเป็น
หืม มี
มีค่ะใหญ่เริ่มเลย ที่ไหนมีนาที่ไหนมีนาข้าวที่นั่นก็มีกิน ทุกวันนี้ต้อง คุณนะคะมาขอพรเขามีอะไรคะที่เหนือเรื่องอะไรเนื้อเพลงมาเพลงอะไรคะเพลงอะไรเพลงเพลงเพลงที่ไหนเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงตอนนี้เพลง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 ก็ยังจะติด มา มีแม่พิมพ์ก็มี ไม่อยู่แล้วนะคุณหมอ มันนี้จะดูสมบูรณ์มากเลย
ฮะแย่กระเดาะหมดแล้วจะอยู่ไหมเนี่ย
ดูสมบูรณ์ ทำกันเลย นะมันสองลุงบอกแม่นะเดี๋ยวมันต้องจะมาเลย
แย่กับแย่เดาะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียนกัน
มันจะอยู่ไหมเนาะ
มีก็มามีปากตาปากท้องบ้างเด้อเด้อ
จะกั้นปลาอยู่ไหมเนาะ เออ
เขาจะทำงานที่จะบอก ของไม่ใช่ มีอะไรคะ
อยากมีเสื้อใหม่
มีเรื่องนี่ก็อยากมีเสียง มีเรื่อง ใครอยู่โอทีค่ะ
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
นี้จะหาเจอ มีก็น่ามีอยากมาบ้างเด้อพี่เด้อ
เออ
มีปากตาปากแก้มบ้างเด้อ
จ้า
ตอนแรกตื่นมาเขาจะไปดูเด็ก เขาเหมือนกับว่าไปไหนเขาจะไปดูวัวไปดูวัว เขาไม่ใจไม่ดูต่อ
ก็คงจะ
ที่งานที่เราสั่งซื้อ
ได้แล้วเนาะ คงจะได้แล้ว
แม่โทรสวยงาม
เรียบร้อย นี่เราก็เอาดินแปะแปะ แล้วก็ดินแปะใส่ตรงนี้นะคะพี่น้องไม่ให้มันรอด ไม่งั้นมันจะรอดตรงนี้ ไม่งั้นมันจะรอดแต่ตรงข้างล่าง เออ ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ก็ขุดไปข้างล่าง สงสัยมันไปทั้งคืนแล้วล่ะไอ้ผีเอ้ย มันคงจะไม่นอนเราแล้วล่ะ มันคงจะไม่รอเราแล้ว เริ่มหาอยู่หากินแล้วเราได้ขนาด ไปตกปลาฝนตกก็ไปตกปลาไปยกยอนะ ไปยกยอสะดุ้ง หรือไม่ก็ไปใส่เบ็ด หรือไปได้ไปใส่เบ็ดนะได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆ ปลากดเอ้ย ปลาดุกเอ้ยปลาช่อนเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ แล้ว ลำของเรากำลังคิดอยู่ว่าถ้าบุญรอดไม่กินลำนี้เราจะเอาทิ้งหรือยังไง FC ก็คอมเมนต์มาเอามาให้ปลากินอู้สุดยอดเลยสุดยอด FC เลยนะ นี่ ได้ FC ก็ดีตรงนี้แหละคอยแนะนำ นู่นนี่นั่น เพราะว่าปลา ลงมาจากข้างบนแปลงนั้นแล้วก็มาแปลงนี้ก็ลงไปนี่ งั้นมันก็ ขาดปีน แล้วก็หลอกตามสักนิดนึง หลอกตามไว้สักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่างน้อยก็มันก็ไม่ได้ไปหมดเนาะ อันไหนที่มัน มีความสามารถผ่านอะไรนะผ่านอันนี้ไปได้ก็มันก็ลงไปรวมตัวกันอยู่ที่สระใหญ่นะคะ อันไหนที่ผ่านไม่ได้ก็อยู่เดี๋ยวเวลาน้ำแห้งเราก็เอาลงไปเนาะ ตอนเกี่ยวข้าวนะคะ เราอยากดูว่ามันโตขนาดไหนนะคะอีกที ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้แม่ดานะคะสัก5 นาทีเด้อค่ะ